สวัสดีทุกคน ต้องขอโทษทุกคนจริงๆที่ช่วงนี้แอดไม่ได้อัพวิดีโออะไรเลย เนื่องจากว่าแอดไปเที่ยวเพิ่งกลับมานะคะ ก็วันนี้แอดขอมาพูดเรื่องงาน D7 ของไบเบิลเนาะ ไบเบิลคือหล่อมาก เป็นน้องบิ๊บสุดอะไรอย่างนี้ แล้วแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยก็คือแต่งตัวแบบเข้าตามธีมเลยเนาะ ก็คือเป็นแบบว่านักเรียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบน้องบิ๊บของเราก็คือสดใสมาก หล่อ หล่อมาก แต่แบบมีความน่ารักอะปนอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ D7 คือ จัดงานได้ดีนะทุกคนแบบที่แอดเห็นเนาะ ก็ต้องขอบคุณคนที่เขาไปเนาะ แล้วก็ลงแบบวิดีโอรูปถ่ายอะไรเงี้ยให้เราได้แบบมาดูกัน คือเขาจัดงานแบบดีเลยอะไรเงี้ย แล้วก็แอดชอบ ตอนที่พิธีกรถามว่าถ้าไปเที่ยวอะไรเงี้ย ไบเบิลจะเอาอะไรไปด้วย 5อย่างอะไรเงี้ย แล้วแบบไบเบิลก็ตอบไปเนาะ เอามีด เอานู่นนี่นั่น พาสปอร์ต อะไรอย่างงี้ไป แล้วทุกคนตลกมาก และอันสุดท้ายที่ไบเบิลบอกว่าจะเอาไปก็คือแบบ D7 โอ้โห คือถ้าเราเป็นลูกค้านะรักตายเลยบอกเลย คือถ้าพรีเซนเตอร์จะขายของเก่งขนาดเนี้ย อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย แพรวพราวไปหมดเลยน้องบิ๊บเรา ทุกคนแบบต้องไปเหมาแล้วนะ ต้องไปเหมา D7 แล้วนะ และอีกอันนึงที่ตลกอ่ะ ตอนที่แบบเล่นมายากลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแบบ พิธีกรเขาก็บอกแบบว่า ไพ่อะไรอย่างเงี้ย เลขแบบ อีกอันนึง แต่ว่าน้องบิ๊บของเรานะ ก็คือตอบอีกอันนึง ซึ่งแฟนคลับอ่ะ ก็คือตะโกนเอาใจช่วยน้องบิ๊บแบบว่าน้องบิ๊บถูกแล้วอะไรเงี้ย แบบพิธีกรแบบพูดผิดอะไรเงี้ย คนที่ผิดคือแบบจริงๆคือน้องบิ๊บของเรานะ แล้วแบบ แม่ๆทุกคนก็คือเอาใจช่วยกันสุดฤทธิ์ น่ารักมาก งานคือจัดน่ารัก ก็อยากให้แบบมีกิจกรรมแบบเนี้ยออกมาเรื่อยๆ แบบว่าให้แฟนคลับอะได้มีโอกาสไปเจอ ไบเบิลเนาะ เพราะว่า ไบเบิลคือ เขาก็มีความสุขอะ เราดูจากแววตาที่แบบเวลาเขาได้เจอแฟนคลับ เขาน่ารักกับแฟนคลับตลอดเลย แล้วก็ที่แอดชอบอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของมารยาท คือไบเบิลแบบคือมารยาทดีมาก แบบสวัสดีอะไรอย่างเงี้ย คือสวยแบบนอบน้อมอะไรอย่างเงี้ย คือเขามารยาทดี แล้วเขาก็แบบ ใส่ใจกับแฟนคลับตลอดอะไรเงี้ย น่ารักกับแฟนคลับตลอด แล้วก็แอดขอฝาก คือแอดรับสอนพิเศษนะคะ ก็คือสอนวิชาเคมี สอนวิทยาศาสตร์ แล้วก็สอนวิชาคณิตศาสตร์อะไรเงี้ย ใครที่อยากเรียนพิเศษอะไรอย่างงี้ก็คือมาคุยกับแอดได้นะคะ ตกลงราคาต่อรองกันได้ เพราะว่าตอนเนี้ย แอดมีเวลาที่จะทำแล้ว ก็เลย อยากจะ สอนพิเศษเพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเองด้วยอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องราคาอะไรอย่างงี้ก็ต่อรองได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นLINE ID ของแอดไว้ให้เนาะ ถ้าอยากเรียนก็แอดมาคุยได้แบบ ติวโอลิมปิก เคมีวิชาการอะไรแบบนี้ได้หมดเลย เป็นพวกวิทยาศาสตร์คือแอดสอนตั้งแต่ป.1 นะคะ จนถึงม.6 เลย ก็เข้ามาคุยกันได้เนาะ โอเคทุกคน วันนี้แอดก็มาอัปเดตประมาณนี้นะคะ แอดต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตาม วิดีโอของแอดเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ